เอางี้ครับเดี๋ยวผมขนขนเสื้อผ้าไปนอนอยู่ด้วยเลย นะอย่าทิ้งแม่นะครับบอกอย่าทิ้งแม่ นะฮะทุกท่านครับก็มันคืองานหนึ่งวิชาชีพสองเรื่องของมนุษยธรรม นะพอตั้งเป้าปุ๊บทุกคนบอกอย่าทิ้งแม่นะ โอ้เป็นคำถามแรกเลยนะไอ้เป็นคำพูดแรกประโยคแรกเลยนะ
ฝากฝากเขา
สวัสดีคุณซัมซุงนะฮะ อย่างคุณซัมซุงคนแรกนะอย่าทิ้งแม่นะ พี่ซัมซุงนี่ ใช้คำนี้ก่อนเลยนะ
ดั้งเดิม
เดี๋ยวเปิดดูตรงนี้ คุณพรสวัสดีครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งสรุปทีเดียวแป๊บเดียวแล้วไปเลย นะครับทุกท่านครับมาตามนัดครับ มาทำงานให้คุ้มค่าจ้าง นะครับผมมาทำงานแล้วนะฮะอย่าด่าผมนะ อย่าอย่าแซะแกะเกาอย่าด่าผมนะคือแล้วงานผมยังไม่จบนะมันยังมีงานอีกเรื่อยๆนะไม่แน่นะถ้ามีคลิปสองคลิปสามผมก็ยังมีงานต้องมาทำอีกเรื่อยๆนะฮะ เอ่อเป็นห่วงคุณสาวิตรีอ๋อไม่ต้องห่วงครับนั่งยิ้มอยู่เนี่ยฮะ นะ อย่าซีเรียสนะครับทุกอย่างมันเป็นไปตามระบบ นะมันเป็นไปตามระบบนะฮะทุกท่านทุกอย่างเป็นไปตามระบบ เฮ้ย ทุกอย่างเป็นไปตามระบบ นะครับเนี่ยเข้ามาทักทายแล้วครับเป็นไปตามระบบกระบวนการวันนี้รับเรื่องราวร้องทุกข์ถอดเทปสอบปากคำออกหมายเรียก นะเพราะฉะนั้นเมื่อเช้านี้ผมยังเห็นอยู่จริงๆผมยังไม่รู้หรอกว่ามีการออกมาข่มขู่อีกแล้ว เมื่อก่อนนี้มีการเรียกคนนั้นอีกอย่างหนึ่งวันนี้มาพี่กูอีกแล้วอ้าวกูตกลงใครเป็นพี่ใครกันแน่วะตอนนี้ คือฝากเป็นข้อคิดนะทุกท่านนะ คือมันมีความไม่เสถียรหรือความไม่แน่นอนคือใจคนยากแท้อย่างถึงจริงๆมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ และ วันนี้นะครับผมเองคุณสาวิตรีย้ำ นะครับเดี๋ยวเขาจะปิดตรงที่มันไม่สมควรจะให้เห็นนะครับเอาแค่ เอาแค่นี้ก็พอแล้วจะเอานิ้วปิดบางอย่างที่ไม่สมควรเปิดเผยนะครับปั๊บ เอานิ้วปิดตรงนี้ปุ๊บจบครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มาจริงนะครับแจ้งความจริงนะฮะนี่ฮะแต่ตรงนี้ต้องปิดไปนะครับเพราะว่า เป็นเรื่องของความลับราชการท่านเราจะไม่เอ่ยชื่อไม่เปิดชื่อใคร ผู้เสียหายนะครับผมเป็นที่ปรึกษา นะเป็นลูกจ้างเป็นผู้ให้บริการก็มาตามนัด ทีแรกผมคิดว่าเขาจะเปลี่ยนใจ ที่ไหนได้มามานั่งรอโรงพักก่อนผมอีกนะ อ่า นะมึงฟ้องกูกูจะไปหาพี่สาวคุณนางฟ้าบอกโอ้ยไปเถอะนะครับคุณไปเถอะ คนนั้นก็พี่สาวคนนี้ก็พี่สาวไม่รู้จะพี่สาวเอ๊ะหรือว่ามึงจะมาหาพี่สาวคนนี้ นะ ทุกท่านครับถ้ามีการเปิดคลิปเสียงต่ออย่าห้ามอย่าห้าม เป็นกรรมสองกรรมสามและคลิปเมื่อเช้านี้ ผมใช้ประกอบในการแจ้งความไปแล้วว่าเป็นการยืนยันข่มขู่ตัวผู้แจ้งหรือผู้เสียหายนะครับแล้วก็การที่เขาออกตัวแรงๆว่าบางครั้งเขาอยากจะติดคุก ยอมแลกทุกอย่างที่ขวางหน้าที่มีอยู่เชิญ นะครับเชิญตามสบาย นะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะวันนี้ท่านสารวัตรรับเรื่องเรียบร้อยเอ่อลงเลขลงทุกอย่างหมด อะไรจะเกิดขึ้นเรามารอดูการกระทำของคน ขอบอกคุณสายเข้มแข็งนะ ทุกท่านคิดว่าเขาเปลี่ยนใจไหมทีแรกตอนผมขับรถมานะ มีว่าอาจจะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับ เขาไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นะฮะและเขาก็มาจริงๆแล้วมาก่อนผมด้วย เพราะวันนั้นเขาบอกไฟเขียวก็คือเอาจริงเหรอจริง ผมก็ตรวจหลักฐานตรวจข้อกฎหมายเมื่อวานนี้อาจารย์ เอ็ม ไอ ซิก คุณสาวิตรีครับพูดเป๊ะเลยครับ นะคุณสาวิเอ่อคุณ เอ็ม ไอ ซิก เขาบอกว่า ปกติอัดคลิปเสียงคนอื่นไม่ผิด สมมติผมโทรไปหาคุณแล้วคุณบันทึกเสียงผมไว้
ค่ะ
แต่วันใดก็ตามที่คุณเอาคลิปเสียงผมมาเปิดในทางเสียหายเช่น เปิดให้คนมาเกลียดผม เสียชื่อเสียงผมเป็นเท็จ เอ่อทำให้คนแบบอะไรนะมองเราในในแง่ไม่ดีคำว่าเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คลิปที่คนบางคนเอาไปเอามาเปิดประกอบการบรรยายและชี้นำ ชี้นำ เอฟ ซี อย่างนั้นชี้นำ เอฟ ซี นี้ ผมถือว่าผิด พี ดี พี เอ เรียบร้อยแล้ว และอาจจะพ่วงพรบคอมพิวเตอร์เข้าไป นะครับแต่ว่ากฎหมายกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทเขาลงโทษบทหนัก แต่เวลาประกันตัวต่างหากเรามึงสนุก เวลามึงเจอสองข้อหามึงต้องประกันตัวสองข้อหาอะไรทำนองเนี้ย นะครับถ้าเจอข้อหาเดียวก็ประกันตัวข้อหาเดียว เพราะฉะนั้นผมฝากไปข้อคิดไปถึงคนที่เกี่ยวข้องกันละกันใช้คำนี้ คิดให้ดีก่อนจะพูดอะไร คิดให้ดี ก่อนที่จะทำลายคนอื่น คนอื่นคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นด้วยคิดเอาเอง นะครับ นะและไอ้สิ่งที่คุณพูดทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถกลับหรือเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาอะไรได้ทั้งสิ้น โดยเฉพาะถ้าหากคุณเนี่ยอ้างว่าหลักฐานตัวนี้เป็นการบันทึกเสียงแอบบันทึกเสียงใช้ในศาลไม่ได้ จำไว้นะครับ การบันทึกเสียงใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลไม่ได้ครับเพราะ การบันทึกเสียงตรงนี้มันเป็นการหลอกล่อได้ เป็นการพูดโดยที่ไม่ได้คือตอนนั้นก็ยังไม่ได้ตัดสินด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ อีกฝ่ายไม่รู้ตัว
มันเป็นการพูดโดยอิสระเออ เพราะฉะนั้นการแอบบันทึกเสียงมันผิดกฎหมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหลักฐานคลิปเสียงใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลไม่ได้ แต่ใช้ปักปำคุณได้ นะครับเพราะในการไลฟ์สดประกอบการบรรยายของคุณเนี่ยคุณกล่าวอ้างถึงแม่พี่สาวคนนี้เอ่ยชื่อมีการพาดพิงตรงนั้นตรงนี้มันสืบได้ชัดอยู่แล้วว่าเป็นใคร นะครับ กำลังแม่สายแม่สายเยอะ อะไรวะ
กำลังใจเขาพิมพ์ตกมา
อ๋อ <laughs> ไม่โอเคนะฮะทุกท่านครับ ขอหัวใจรัวๆให้ทางนี้เลย นะครับและ นะฮะยอดไลค์นะฮะเก้าร้อยกับสองมันติดเหลืองจริงๆนะคุณต้องบอก เอฟ ซี นะ คือถ้าท่านไลค์น้อยกว่าคนดูแล้วมันมีการรายงานปุ๊บติดเหลืองเลย
อืม
ผมต้องแก้ครับเพราะว่าไอ้ เอ ไอ มันทำก่อนแล้วก็ไอ้คนตรวจมันมาดูอีกทีว่าเนื้อหาไม่เกี่ยวข้องถึงปล่อยครึ่งชั่วโมง ฝากกดไลค์ด้วยนะพี่น้องครับเก้าร้อยกว่าท่านนะสามร้อยกว่าไลค์มันเป็นไปบ่ได้ สวัสดีคุณวันใหม่คุณเตือนใจคุณเซียวคุณปูคุณอะไรอ่านไม่ทันละ นะครับ
<chuckles> เยอะมากเลยเข้ามาเยอะแล้วค่ะ
อ่า คือเราจะไม่เอ่ยชื่อเขา เราจะไม่เอ่ยชื่อเขาเลย เราจะขอเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเราจะไม่ใช้ชื่อจริงอะไรเขาเราไม่พูดถึงท่านไม่ต้องส่งข้อความชื่อจริงอะไรมาเอาเป็นว่ามีคนคนหนึ่งมากระทำความผิด พี ดี พี เอ ก็แล้วกัน และอาจจะพ่วงไปที่พรบคอม คือวันนี้ผมยังยังถามใจเขาอยู่ว่าเอาเอาไม่เอาจะมาเหรอ นะนะ ถ้าสำนึกได้หยุดซะ ถ้าสำนึกได้หยุดซะอย่าให้มันเกิดกรรมสองกรรมสามกรรมสี่ เพราะถ้าเกิดไม่มีกรรมสองอ่ะคลิปสองคลิปสามคลิปสี่เมื่อไหร่นะรับรองมัดคอตายเลยครับ คือกรรมแรกยังพอโอกาสรอลงอาญาได้นะแต่ถ้ามีกรรมสองกรรมสามกรรมสี่นะโอ้โห รับรองได้ครับรอลงอาญายากครับ และเขาลงโทษเรียงกระทงความผิดนะคุณสาวิตรีครับเวลาศาลลงเนี่ยเช่นกรรมหนึ่งลงโทษหนึ่งเดือนสองหนึ่งเดือนสามรวมทั้งหมดสี่กรรมก็สี่เดือน
พรบคอมเอ่อพี่ทนายอธิบายหน่อยค่ะว่า
อ่า
มันเป็นโทษแบบไหน
อ่าคือโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินสองแสนบาท มันจะมีมาตราสิบสี่ สิบห้า สิบหกแต่ในกรณีนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอม จะเข้ามาตราสิบสี่ นะฮะสิบห้าอาจจะเป็นเรื่องของการนำภาพประกอบเข้าไปสิบหกอาจจะมีอย่างอื่นคลิปเคิร์ฟอะไรเข้าไป นะครับแต่กรณีอย่างเงี้ย การใส่ความผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ TikTok มีอะไรวะ มีอะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะที่มันเกี่ยวกับโซเชียลอ่ะ นะครับมันอาจจะเข้า มาตราสิบสี่พรบคอมคือนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอม โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนได้รับความเสียหาย แค่นี้มึงก็หงิกแล้วอ่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นทุกท่านครับฟังตรงนี้ไม่ใช่ว่าผมมาพูดตรงนี้เพื่อความสะใจอะไรหรือคุณสาวิตรีสะใจให้ความรู้ท่านด้วย
มันแล้วมันเป็น มันยอมความไม่ได้ใช่ไหมคะ
นะ เอายอมความไม่ได้ลืมไปอาญาแผ่นดิน
อืมยอมความไม่ได้นะ มันไม่เหมือนหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาธรรมดานะคะ
โอ้
ไม่เหมือนหมิ่น
ถ้าแจ้งสามสองหก สามสองแปดถอนได้ แต่ถ้าเป็นพรบคอมจบครับ สิทธิที่คุณจะได้อย่างเดียวก็คือรอลงอาญากับคุก แต่ถอนไม่ได้ เมื่อวานอาจารย์เอ็มอธิบายดีผมไปนั่งฟังอยู่ผมไม่ได้แสดงความเห็นผมฟัง เขาอธิบายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนี่แหละเกี่ยวกับเรื่องไอ้ พี ดี พี เอ นี่แหละคือมีคนไปถามเรื่องนี้พอดี อาจารย์เขาอธิบายช้าๆเนิบๆบันทึกเสียงไม่ผิดหรอกแต่ตราบใดที่ยังไม่ใช้ก็ไม่ผิดหรอกแต่ถ้าบันไดเมื่อไหร่ใช้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะ ผมถามใจคุณก็แล้วคนที่ปล่อยคลิปอ่ะ คุณวิจารณ์โดยสุจริตไหมอ่ะผมผมผมถามทุกท่านตรงเนี้ย คุณติชมไหม และที่สำคัญที่สุดการที่คุณ นะครับออกมาเมื่อเช้าว่ากูกูจะแลกกับมึงกูจะนั่นจะนี่ กูจะไปหาพี่กูอะไรตรงเนี้ยลำบาก ถ้าฉลาดกรุณาอย่าอย่าไงเหมือนแนะนำข้อกฎหมายเขาบอกว่าเนี่ย
<chuckles>
เหมือนเราไปสอนมันทำไมวะเนี่ยปล่อยมันดีกว่าไหม
แนะนำก็ดีค่ะ เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้แนะนำก็ยังดีค่ะ
อาถือว่าผมให้ความรู้กฎหมายของพี่น้อง เอฟ ซี แล้วกัน
อืม
คือถ้าเป็นไปได้หุบปากซะอย่าพูดถึงเรื่องนี้เพราะคดีมันเริ่มแล้วมันนับหนึ่งแล้วถ้าคุณยิ่งพูดต่อ นะ ก็ยาวครับสวัสดีฮะมิสเตอร์ดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ฝากมาดามลาเต้ดูดคลิปให้ให้ด้วยนะครับมาเช้าด้วยนะครับ ของ คนปะแป้งนะฮะช่วยดูดให้ผมหน่อยเมื่อเช้านะที่บอกกูจะแลกกับมึงอะไรนะฮะ นะครับ คือวันนี้คุณสาวิตรีภาษาผมก็เรียกว่าอะไรครับโดนจนกระทั่งเย็นชา ใช้คำนี้ได้ป่าวะ คือโดนจนกระทั่งกูชินหรือกูชาไปหมดแล้วไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะคดีที่แบบคนนั้นแม่งด่าคนนี้แม่งหมิ่นประมาทคนนั้นด่าแจ้งความจนกระทั่ง
ใช่
ชาชาเย็นไปหมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับผมมาวันนี้คือหนึ่งผมมาตามงานนะ
ค่ะ
สองที่ปรึกษาคนแจ้งไม่ใช่ผมนะผมไม่ใช่ผู้เสียหายแม้แต่อยากเป็นเหมือนกันนะลองดูสิ
<chuckles>
ลองมาลองมาหมิ่นผมเดี๋ยวเหมือนไอ้ขงเบ้งอ่ะเดี๋ยวขงเบ้งมึงยาวเดี๋ยวก่อน ไอ้ขงเบ้งบอกพร้อมชนได้เก็บเงินไว้หลายหมื่นแล้วโอเค โอเคนะฮะ นะครับคือที่มาไลฟ์สดตรงนี้ไม่ใช่การท้าทายหรือเป็นการมา เขาเรียกมาดูถูกเหยียดหยามคนที่ถูกแจ้งนะครับ คือต้องการบอกคนที่ถูกแจ้งว่า หุบปากได้ก็หุบซะ อย่าก่อเรื่องก่อราวอีกเลย กรรมเดียวก็แทบตายแล้วนี่ถ้ามีกรรมสองกรรมสามแล้วครับอ่วม ถือซะว่าผมเตือนกันละกัน หลายคนก็กำพลเยอะอย่าไปเตือนเขาอย่าไปเตือนเขานะเตือนเถอะ คนเรามันมันปุถุชนเหมือนกันเตือนนิดนึง นะครับ และไอ้ที่บอกว่าจะแลกชีวิตด้วยกันติดคุกกูจะยอมอะไรลองดู ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นการบันทึกเสียงมาโดยความเท็จคุณลองดู ว่าทางตำรวจอัยการจะเอาไงคุณมาลองดู นะครับเพราะฉะนั้นฝากเป็นข้อคิดสั้นๆฝากกดไลค์ด้วยนะพี่น้องนะ สิบห้ากับหกเอาขอสักแปดเอาสักครึ่งๆอยากให้เขารายงานผมนะ ได้ข่าวว่าเขาก็มี เอฟ ซี ตัวยงเขาอยู่นะเดี๋ยวเขากดรายงานผมนะผมยุ่งเหมือนกันนะบางทีแก้เหลืองเหนื่อยเหมือนกันนะ อยากจะฝากอะไร